ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง เป็นจังไดนางหัวใจของอายยังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามา ทางซ้ายที่9 นาฬิกาก็จะเข้าตา ขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะบ้าตายในตอนที่เธอชอบมามองและอย่าใกล้ไป ไม่ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผิวชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นจังไดนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามา ทางซ้ายที่9 นาฬิกาก็จะเข้าตา ขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะบ้าตายในตอนที่เธอชอบมามองและอย่าใกล้ไป ไม่ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผิวชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นจังไดนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามา ทางซ้ายที่9 นาฬิกาก็จะเข้าตา ขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะบ้าตายในตอนที่เธอชอบมามองและอย่าใกล้ไป ไม่ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นจังไดนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพงอายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามา ทางซ้ายที่9 นาฬิกาก็จะเข้าตา ขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะบ้าตายในตอนที่เธอชอบมามองและอย่าใกล้ไป ไม่ได้สักทีคงไม่ยอม ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆ สูงยาวและมีสไตล์ เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตราย ปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆ สูงยาวและมีสไตล์ เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตราย ปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำ